เยี่ยมมากตีขาไว้ ขาไว้ยืดเส้นด้วยยืดเส้นโอเคตีขาไว้เยี่ยมมากมากเยี่ยมมากตีขาไว้เนอะโอเคเยี่ยมมากสี่ก็ได้สองก็ได้อีก เยี่ยมมากไป อึ๊บ เยี่ยมมากเร็ว อีกเยี่ยมมากตีขาไว้อึ๊บตีขาไว้เร็วตีขา ตีขาไว้โอเคนิดเดียว เยี่ยมมากเห็นไหม ขาไว้ตีขาไว้ ขาอย่าหยุด เยี่ยมมากตีขาไว้โอเค ขาอย่าหยุด เยี่ยมมากไปตีขาไว้ อึ๊บไปตีขาไว้อึ๊บลงขาอย่าหยุด โอเค